เอา
ที่มากันได้ไป
พุ่นอยู่บ้านกันไม่ขึ้นฮอดหัวพอ <laughs> โอ้ยที่ตัวมันตายเลี้ยงใส่สอง หุ่นพร้อมกัน
โทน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 
สองตัว
นางฮอดไปบ้าน
พุ่นน่ะยังลงแขนลงขาพี่น่ะเต็มอยู่
โอ้ยขึ้นฮอดหัว
<laughs> ขึ้นหัวโอ้ยมันตัดหัวล้าน สองตัวพี่มาไหมลูกมามามา โอ้ยตัดที่ต้นตัวนี้เด้ ตัดใบยอดกล้วยมันกินนี่อันนี้มันก็กินหมดนี่อันใบอันอหย่างก็ ใบมะเขือเทศนี่ นั่นกินหมดอร่อย พุ่นเดี๋ยวพุ่น มันก็แล่นลัดดีโพดโอ้ยติ่งตายตัวหนึ่งตะลิต้นสาดมัน มา มาขึ้นมาลูกมามามา
ย่ำไก่ผูตัวนี้ นี่ก็มันไก่
จักสิแม่นไก่หยังล่ะเอาคุไข่มากกันนะเท่าเก็บได้จังน้อยมือนี่
บ่
ใส่เบิ้ง
ถึงเช้าบ่ถึงเช้า
โอ้ยมันสิมาตอดตาแม่ได้นี่ ลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปลงไปลงไป
เอามาอีกตัวนี้สิหลาย
ข่อยบ่ใส่
เป็นร้อยแล้ว
บ่ใส่หลายแล้วม้วนนั่นใน40 50หน่วยหนึ่งได้อยู่หันข่อย
นี่นะ มันก็ลงมาตลอด
คันมันออกหมดได้นี่ เอาออกเอาเขามือเดียวกัน มันว่า สองมือ มันก็หอมสิ ปงขนออกจังมันสิแม่นขนหยังทนละ ไปเต้นไป มันเรื่องคักผุนแม่ผุนแม่มันสิออกมาผุนกูดูกูดูอยู่ผุน อยู่กับไปตัวใดเงาเงาโอ้ยว่ามากก็คือลิตูนจะได้ ให้วางนอนมัน แล่นเขาในหูนี่ มันเคลื่อนกับนอนพุ่น ใส่เราตัวหนึ่ง ทับกับทับขักโพด กินลูกกินพากันกินหัวอาหารเอามาห้อยให้มันจังหน่อยเนี่ยเถอะ อยู่ใส่อยู่นี่บ่ หรืออยู่นา อยู่เถียงบ่ เห็นบ่ มันกินแต่ขับไปอยู่นี่ มันสิเคลียร์หันจี มึงลงนี่อยู่บ่ลูกอย่าลงเด้ออย่าพากันลงนี่เด้อลงเราขึ้นบ่ได้เด้ เอา กินแต่ผักกระถินหมด ใบมะเขือเทศก็บ่กิน กินบ่ดีซ้ำยอดกระถินเอาลูกอ่ะ กับต้นกล้วยอ่อนมาตัดให้กิน กินหมดอร่อย แต่ละไก่ดำแต่ละลูกมาเด้อมาเด้อมาร่วมกันเด้อมาเด้อมาเด้อ แต่เราหัวอาหารมาบังกันน่ะ เออมาตอดแม่ยัง เออ มันนั่งแลนอยู่พุ่น มันเป็นเนื้อมันเนาะเนาะ ไอ้ อ่ะ ต้นมะเขือเทศไปกินลูกอ่ะพากันกินไป งาใบมะเขือเทศนี่ วิตามินตัว มีวิตามินสูง วิตามินสูงมากกินลูกกิน มีวิตามินสูงมากเลย อย่าเห็นน้อง เอามาปล่อยใส่กันสองรุ่นดู มันก็บ่ตีกันดอกวะ ก็บ่ตีกันดอกวะ มาลูกมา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  มามาตอดแม่เฮ็ดหยัง โอ้ย โอ้ย นี่บ่เท่าหัวอาหารมัน มีก็มาให้มันกิน เอามาห้อยมัน
ไงไว้เด้อ
เอาห้อยมา ห้อยน้ำขังมันแก่นั่นแก่นี่